สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับตอนนี้รถไถมาเรียบร้อยแล้วครับกำลังดึงนะครับ โอ้โหเรามาดูช็อตเด็ดนะครับ ดึง เบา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 มา ยาวไปยาวไป นี่ดึงมาเรื่อยๆครับ ซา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 ไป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 เดินเดิน เดินเดิน ถ้าไม่มีรถไถเข้ามาไม่ได้แน่นอนครับมันลื่นนะครับ ไปเดินเดิน ไปไปไป ยาวไปยาวไป เบาเบาเบาซาซาซา รถมันเจิดมาหน้ารถมา เบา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 ไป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  ไปไป นี่นะครับ ไปเลยไปเลยไปอีกเลย ได้อยู่บ่ตัวนั้นนะคือบุดึงไปเลยตัวนั้นมันติดนะ ย่ามาติดตัวนั้นนะดึงไปเลย เออไปไปไปเลย ย้ายมาติดตัวนะหาม ไป ไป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 ยาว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 มันลงโน้น อ่า ยาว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  ตามมาแล้วครับไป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  ไปไป นั่นละ นี่เอามันเสร็จทีเดียวเลยครับ ไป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  ได้บ่ดีบ่ มาได้อยู่บ่ ได้อยู่ดอกอ่าตอนนี้ ตอนนี้ท่านผู้ช่วยก็ลงไปปลดโซ่ มันเป็นโซ่แห่งความรัก นะครับ มาดูนะครับ ว่าจะไหวไหม น่าจะไหวนะครับมันแน่นอยู่ครับ โอ้โห จมมาตลอดเลยนะครับ ก็น่าจะไหวนะครับแน่นๆอยู่ ดูว่าน้องเขาจะเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาได้ไหม เพราะต้องเอา ต้องหันก้นเข้ามาเนาะ นะครับ ต้องเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาครับ เพราะคนที่ชำนาญเขาเขาเคยขับมาเนี่ยมันจะ เขาจะรู้พื้นที่ รู้น้ำหนักรถ อีกบ่อีกอีกอีกได้ได้ได้ พอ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 บ่ พอบ่ลูกพี่
ก็ได้พอก็ได้
ตัวใดง่าย
ได้ได้เติมอยู่ครับ หน้าครับ ไม่ได้ใช้รางยาวเลยนะใช้อยู่ ใช้
ใส่รางยาวเอาติ
เดียวบอก ไม่จำดีบอก
รางยาวถึงบ่ ฮะ
รางยาวก็ได้
เออเข้ายับเข้าอีกนั่นเลยบ่
ครับ เรื่องหันหลังให้มันตรงก็ได้ มีทั้งหน้า
ต้องหันอีกนิดนึงครับ เพื่อให้มันตรง
ย่านมันล่มแล้วครับมีรถไถ
โอเคไปเลยจัดเลย รถไถมีอยู่แล้ว นะครับก็ ถอยตูดมาตรงๆก็ เทรางเอา ก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ช่างเดี่ยวนะครับ บอกได้ไหมบอกได้ไหม มาอีกมาอีก มาอีกมาอีก ดูความบัดเสียวนะครับโอ้ โอเคโอเคพอพอล็อก อ่าครับสวัสดีครับ